เอ้า ท่านยังฮอดบ้านดอกพี่น้องเนี่ย เงินเห็น ร้านน้อย อ่ะตั้งใจเรียนนะคะ กี่ปีแล้วปีเนี้ย
22
22แล้ว ตั้งใจเรียนเรียนจบแล้วเนาะ
จบแล้ว
บาย โตเล่ อยู่ดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ตากล้องจำเป็นยางมาตากล้องอ่ะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ บ้านเฮาคือแบบว่าอันนี้แถวเอื้อย
เป็นอย่างสดชื่นนะ
เออสดชื่น
อากาศดี
อากาศแบบว่า ฮ้อนได้ใจอยู่
ฮ้อนได้ใจอยู่แต่ว่ากะ สดชื่นอ่ะมีต้นไม้มีอะไรร่มรื่น
เออ เอ้า
ไปไปไป ฟิวเมาม้อยมาหันเข้าบ้านพี่น้อง
ฮะแมนครับก็ปล่อย
คาตาฝอยอยู่
น้ำหอม หอมเลข หอมเลขมานี่เลย มาเลย เอ้า มีใครอยู่บ้านบ้อง คุณแม่คุณป้าไปไหน เฮียนคือเงียบเนี่ย มื้อนี้รัดแกนี่วะ ได้ไงแม่เรียกทุกคน ปลาใครยุ่ใส่
อยู่
เป็นอย่างอยู่
รดน้ำต้นไม้ค่ะเนี่ย
พักกันคนน้ำต้นไม้ ถึงบ้านแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
หอดเฮียนหอดซันแล้ว วันนี้แม่รดน้ำต้นไม้หดน้ำต้นไม้คือเกาพี่น้อง
ค่ะคือเกาเห็นเบียเห็นงานคือเกาค่ะ
ปลาไข่เหรอ
ปลาไข่อยู่ทาง อยู่ทางผมอยู่คนละมุม
ไหล
คนละมุมคนละแก
อ่ะเขามาตะกล้องเขามาพี่เขา สายปลาไข่อ่ะ เบิ้งเนี่ยเบิ้งพี่น้องต้นไม้ต้นไหล ซุ่มเย็นดีดี
ร้อนกับประมาณนี้แหละค่ะ
มื่อนี้ให้ผู้ใดเป็นตากล้องหูบอแฟนคลับผู้ใดอยากหูตากล้องนี่ ตากล้องพี่ก่อปั่นน้ำปั่นเนี่ย นี่พี่น้อง โอ้ ก็สิเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอย่าง
ก็ฮ้อนๆแน่แหละพี่น้อง
ห่อนเหียนหอดซานแล้วพี่น้องห่อนบ๊อบอยู่บ้านแม่
แม่นฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อากาศเป็นยังไง
อากาศร้อนจ้ากลางคืนเย็นกลางเว้นฮ้อนค่ะพี่น้อง
เบิ่งเนี่ยเราเฮ็ดเวียกแต่ว่าหน้าพองคือเก่า
ค่ะครีมไข่มุกค่ะ
เออ <laughs> ใส่ครีมไข่มุกมันว่าแม่
แมนค่ะพี่น้อง
หน้าผ่องเหมือนเดิม
ใจดี
นี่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  นี่สวัสดีครับ วันจะตื่นป่ะ ไปงานแต่งกับว่าได้เห็น หล่าทายหนังอยู่ไง ก็เลยมาเยี่ยมมายาม
ไหน
มาเยี่ยมมายาม
ไปสวัสดีครับ
เอ
สวัสดี
นี่แหละบ้านๆพี่น้อง
สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีก่อน
อุ้ย
สวัสดีครับทุกคนผมคือ
อุ้ย
สวัสดี
น้ำหอมครับ
มาจากเอาพูดหน้าไปถึงอย่างมานี่
ครับ
เขาหยุม
เอกหยุมครับครับสวัสดีครับดีๆสวยๆหนึ่งสองครับก้มหัว
สวัสดีสวยสวย
เดี๋ยวให้เลือกให้เลือกเดี๋ยัว
คร บครับผม
ไอ้เหี้ยดู
วันนี้น้ำหอมจะเลือก
เอาวันไหน
วันนี้พี่ดิวแลกตังค์มาด้วยนะหอม นี่ใบนี้กับแบงค์นี้ดูนะเขาจะเอาแบงค์ไหน ให้เลือกแบงค์เดียว ให้เลือกแบงค์เอาแบงค์ไหนครับ
หนึ่งสอง
อันไหน
จับ จับ
ตึ๊ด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 
จับเอ๊บ เอ๊บ
อันไหน
เอาแบงไหน
ครับครับ
เจ๋งมากปรบมือก่อนปรบมือก่อนครับ ปรบมือ
เอาไหมเที่ยวไหม
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีดีๆก่อนอย่าทำแบบนี้ไม่เอาสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ดีๆก่อน
ก่อนเร็ว
สวยสวย
ไหนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวยสวย
ครับ
ครับไป
สวัสดีสวยสวยครับเออสั้นละ
ครับ
ต้องหัวใจก่อน
เอาสีแดงบอกอ่ะอันนี้ไหมทำไงอีกอ่ะทำไง
ครับอัพพลวีก่อนคร
สวัสดีดีๆครับสวัสดีดีๆ
ั บเออนั่นละ
โตแล้ว
ตัวแล้วแต่มันดื้อนั่นน่ะ
ฮอตบันฮอตซองแล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่ดิวก็เดี๋ยวอัดคลิปให้ดูน่ารักน่ารักนะครับนี่ฮอตบันฮอตซองแล้วเดี๋ยวพี่ดิวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย